เอฟ ซี จากศรีสะเกษนะครับผมคันนี้มาทำการติดตั้งล้อ Oasis ขอบ ยี่สิบ ลบสิบเก้า นะผมกว้าง สิบ นิ้ว รัดคู่กับยาง Pirelli สองหกห้า สิบ ยี่สิบ รุ่น เอ ที นะครับผม Scorpion นะครับ รอชมกันได้เลยว่า Fortuner คันนี้จะรอเราขนาดไหนนะครับผม รอติดตามกันได้เลย
โอเค อ่ะสวัสดีครับผมคันนี้นะครับ Fortuner นะครับผมมาเสริมล้อนะครับผมติดตั้งล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นิ้วนะครับผมรัดคู่กับยาง พรีเมียมยางแบรนด์ระดับโลก Pirelli นะครับผมตัวนี้เป็นรุ่น Scorpion นะครับผมตัว All Terrain นะครับตัวนี้ต้องขอบอกว่าเป็นยาง เอ ที ที่มีความเบานะครับผมแล้วก็เสียงค่อนข้างเงียบนะครับผมและลายยางออกแบบมาค่อนข้างสวยนะครับผมมาพร้อมกับล้อ แบรนด์อย่าง Oasis นะครับตัวนี้ล้อแม็กขอบ ยี่สิบ กว้าง สิบ นิ้ว ออฟเซ็ต สิบเก้า นะครับผมต้องขอบอกว่ามิติของล้ออาจจะมีล้นออกมานิดหนึ่งนะครับแต่ทำให้รถดูทรงสวยนะครับผมมีเสน่ห์อย่างแน่นอนนะครับท่านใดที่ ไม่รู้ว่า จะหาแนวทางการแต่งรถ Fortuner แบบไหนนะครับนี่เราขอแนะนำแนวทางแบบนี้เลยนะครับผมจัดล้อสไตล์ทรงอเมริกาที่ใช้งานได้จริงนะครับผม สเต็ปนี้สเต็ปใช้งานนะครับผมในชีวิตประจำวันได้นะครับผมยางใหญ่เกินไปก็มีผลต่อการใช้งานยังไงก็ท่านใดที่อยากได้ล้อได้ยางคุณภาพแบบนี้แล้วก็ได้การแนะนำแนวทางการแต่งรถที่ดีนะครับผมนึกถึงวิชาในของเราได้เลยนะครับผม ยังไงก็ฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับจากการติดตามผลงานของเรานะครับผมในคลิปเบื้องต้นนะครับนี่คันนี้ Fortuner ต้องขอบอกว่า หล่อสุดๆนะครับผม ล้นแบบกำลังสวยแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับ ท่านใดนะครับที่มองหาการตกแต่งรถยนต์สำหรับ Fortuner สำหรับสาย พี พี วี นะครับผม นึกถึงการเปลี่ยนล้อแม็กเปลี่ยนยางรถยนต์ นึกถึงเราได้เลยนะครับ วิเชียรรัมย์ยางยนต์ เราคือศูนย์รวมล้อที่เยอะที่สุดในภาคอีสานนะครับ จะได้ล้อดีๆมีคุณภาพมาที่เราได้เลยนะครับผม สั่งจองผ่านไลน์ได้เลย